Yamaha เอ็กซ์ ที หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ Z Super Tenere คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์แอดเวนเจอร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ถูกออกแบบมาเพื่อท่องโลกกว้างได้ทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นถนนดำเรียบหรือทางลูกรังสุดโหด Super Tenere ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่งแรลลี่ดาก้าทำให้มันเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักเดินทางตัวจริง ขุมพลังเครื่องยนต์ทรงพลัง หัวใจของ Super Tenere คือเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แบบ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่รอบต่ำถึงกลางจุดเด่นของเครื่องยนต์นี้คือการตอบสนองที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ทำให้ขับขี่ได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเร่งแซงหรือไต่เขา Super Tenere ก็พร้อมลุยเสมอ ระบบการสะเทือนและช่วงล่างเพื่อการผจญภัย Yamaha Super Tenere มาพร้อมกับโช้คหน้าแบบเทเลสโกปิกขนาดใหญ่ปรับได้ และโช้คหลังเดี่ยวแบบโมโนช็อคปรับพอรีโหลดด้วยไฟฟ้าทำให้สามารถปรับให้เหมาะสมกับสภาพถนนและน้ำหนักบรรทุกได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังใช้ล้อซี่ลวดแบบ tubeless ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานแบบออฟโรดโดยเฉพาะ เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกเส้นทาง Super Tenere มาพร้อมกับระบบเทคโนโลยีที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบาย เช่นระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control ที่ปรับได้ สาม ระดับ ระบบ เอ บี เอส แบบออฟโรด โหมดการขับขี่ทัวริงและสปอร์ตที่สามารถเลือกได้ตามความต้องการ และระบบ Cruise Control สำหรับการเดินทางไกล ระบบขับเคลื่อนด้วยเพลา ความทนทานสูง จุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือระบบขับเคลื่อนด้วยเพลา Shaft Drive ที่ไม่ต้องการการบำรุงรักษาบ่อยเหมือนโซ่หรือลูกเบี้ยว และยังให้ความมั่นคงสูงในขณะขับขี่ทางไกลหรือเมื่อบรรทุกสัมภาระหนัก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชอบท่องเที่ยวเป็นเวลานาน การออกแบบที่พร้อมสำหรับการเดินทางไกล Super Tenere ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งกว้างและนุ่ม รองรับการนั่งขี่ระยะทางไกล การ์ดแฮนด์กันลม กระจกหน้าขนาดใหญ่ปรับระดับได้ และถังน้ำมันความจุ ยี่สิบสาม ลิตรที่ให้ระยะทางไกลเกิน สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการเติมหนึ่งครั้ง ความปลอดภัยและความมั่นใจ นอกจากระบบเบรก เอ บี เอส และ Traction Control แล้ว Super Tenere ยังให้ความมั่นใจด้วยโครงสร้างเฟรมแบบ double คราดที่แข็งแกร่ง น้ำหนักที่กระจายอย่างสมดุลช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะอยู่บนทางลาดยางหรือลุยทางฝุ่น ความคุ้มค่าและความทนทานในระยะยาว Super Tenere ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถแอดเวนเจอร์ที่คุ้มค่าที่สุด ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะ และยังมีชื่อเสียงในด้านความทนทาน ใช้งานได้ยาวนานโดยไม่จุกจิกทำให้หลายคนเลือกใช้รุ่นนี้เป็นรถคู่ใจสำหรับทริประยะไกลหรือรอบโลก เหมาะกับใคร หากคุณเป็นนักเดินทางที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่สามารถลุยได้ทุกเส้นทางโดยไม่ต้องเปลี่ยนรถ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลุยป่าหรือวิ่งทางเรียบ Yamaha Super Tenere คือคำตอบที่ลงตัวทั้งด้านพละกำลังความสบายและความปลอดภัยครบจบในคันเดียว บทสรุป Yamaha เอ็กซ์ ที หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ Z Super Tenere ไม่ได้เป็นแค่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นพาหนะที่พร้อมจะพาคุณไปทุกที่ตามใจฝัน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ท้าทายแค่ไหน มันก็พร้อมจะลุยไปกับคุณเสมอ ถ้าคุณกำลังมองหา adventure bike ที่ไว้ใจได้ในระยะยาว และพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม